สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิตาลีวงศ์ชวกรกุล รายงานสดจากสำนักงานข่าว Amado News วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมผลสำรวจของคนที่ขี้ยากในกรุงเทพมหานคร แต่จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปฟังรายงานสดจากคุณราฟหรือว่าคุณณรงค์ฤทธิ์กันเลยดีกว่าค่ะ คุณณรงค์ฤทธิ์เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีครับคุณตองอ๋อตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ถนนนาคนิวาสนะครับเขตลาดพร้าวครับเพื่อมาสอบถามปัญหาของคนที่ขี้ยากในกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เราก็มีผลสำรวจมาให้ดูกันครับพี่สมัยวันหนึ่งพี่สมัยขี้วันละกี่ครั้ง
ขี้วันละครั้งยากจ้ะบางบางวันก็ไม่ถ่ายเพราะว่านั่งรถไง
อืม
ยากอยู่ ประมาณเกือบสองวันอะลำบากลำบาก
ก็ยากบ้างไม่ยากบ้างอะค่ะบางครั้งก็สองวัน
ยากครับพี่ วันครึ่งสองวันนะพี่
ก็ยากค่ะประมาณสามวันนะคะถึงได้ดีไม่ค่อยได้ทานผักมั้งคะ
ปัญหาท้องผูกเป็นอาการที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน สาเหตุเกิดจากมีโรคเบาหวาน การอุดกั้นของระบบทางเดินอาหาร ถ้าปล่อยให้เกิดภาวะเรื้อรัง และไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ วิธีป้องกันควรทานอาหารที่มีกากใยอาหาร เช่นผักผลไม้และดื่มน้ำเป็นประจำ
และนี่ก็คือผลสำรวจที่เราได้ลงพื้นที่กันในวันนี้นะครับพบกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
และนี่นะคะก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาขี้ยากในกรุงเทพมหานคร ปัญหาขี้ยากก็จะหมดไป เพราะว่ามี Amado ไฟเบอร์ตัวนี้แหละค่ะ สารสกัดจากผักและผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าปริมาณการทานนะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งวันเลย เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ได้ลอง Amado ไฟเบอร์แล้ว ปัญหาที่คุณประสบอยู่จะหมดไปกับปัญหาการขี้ยากด้วย Amado ไฟเบอร์กล่องนี้ค่ะ